สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เราจำเป็นต้องช่วยกันระงับการระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยนะครับทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูก ร่วมกับการ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เมื่อเราจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับจำเป็นครับต้องทำเช่นนี้นะครับทำให้มากที่สุด และเมื่อท่านเข้าไปในชุมชนท่านก็ต้องทำเช่นนี้ด้วยนะครับเพราะการระบาดวันนี้แพร่ระบาด มาในประเทศไทยเป็นอย่างมากต้องช่วยกันนะครับ มาดูครับวันนี้ภาพโดยรวมของโลกนะครับ การแพร่ระบาดอยู่ในระดับ 300,000 คนต่อวันเป็นลักษณะระดับนี้นะครับ ตลอดสัปดาห์ที่แล้วเป็นต้นมานะครับ แล้วก็วันนี้ครับเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วครับ การแพร่ระบาดลดลงที่ยุโรปและสหรัฐอเมริกานะครับ มาแพร่ระบาดมากที่เอเชีย แล้วก็อเมริกาใต้นะครับ ในวันนี้ครับ การที่ประเทศที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดก็คืออินเดียครับนะครับ เนื่องจากบราซิล ในต้นสัปดาห์รายงานการแพร่ระบาดลดลงเป็นอย่างมากครับบราซิลจึงเป็นอันดับที่2นะครับ มีอินโดนีเซียครับโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับที่3ของโลกนะครับ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ โคลัมเบียเหมือนเดิม รัสเซียครับก็มีการแพร่ระบาดเป็นอันดับที่5นะครับยังมีสูงขึ้นเรื่อยๆสหรัฐอเมริกาครับกลับเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดลดลงไปเป็นอย่างมากมาอยู่ที่อันดับที่18นะครับเวลานี้การแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยกว่าประเทศไทยซะอีกนะครับในยุโรปครับยุโรปตะวันตกกำลังฟื้นตัวนะครับยกเว้นอังกฤษครับ ฝรั่งเศสเยอรมันดีขึ้นนะครับยุโรปตะวันออกก็ดีขึ้นครับยกเว้นรัสเซียนะครับเอเชียตะวันออกนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงดีขึ้นเรื่อยๆครับส่วนในอาเซียนครับยังมีปัญหาอยู่คืออินโดนีเซียยังมีแพร่ระบาดมากขึ้นทุกวันนะครับฟิลิปปินส์มาเลเซียไทยแพร่ระบาดระดับตัวเลขอย่างสูงนะครับเมียนมาเพิ่มขึ้นครับกัมพูชาและลาวยังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องนะครับออสเตรเลียครับถึงแม้มีการแพร่ระบาดในสายพันธุ์เดลต้าแต่ก็คุมได้เป็นอย่างดีนิวซีแลนด์ก็คุมได้ดีครับข่าวเด่นในวันนี้นะครับ ประชาชนในบราซิลครับประท้วงประธานาธิบดีบอลโซนาโรนะครับประท้วงทั่วประเทศเลยครับนะครับเรื่องของการบริหารงาน COVID-19 ที่ผิดพลาดนะครับทำให้มีการฉีดวัคซีนช้าประชาชนบราซิลตายเป็นจำนวนมากครับมาดูต่อนะครับวันนี้ทั้งโลกนะครับการระบาดก็ยังมีอย่างต่อเนื่องครับมีผู้ติดเชื้อนี้แล้ว184 ล้าน5แสนคนนะครับ ตายไปแล้ว3 ล้าน9แสนกว่าคนครับการแพร่ระบาดกำลังจะลดลงการตายก็กำลังจะลดลงนะครับทีนี้มาดูครับมาดูภาพของการแพร่ระบาดในโลกนะครับดูแผนที่สีแดงครับเป็นการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อนะครับ ในโลกนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาครับส่วนที่เป็นสีแดงเข้มมีการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากสีแดงอ่อนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นครับจะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับทั้งเหนือและใต้ มีสีแดงเข้มทั้งทวีปนะครับยุโรปเช่นเดียวกันครับมีสีแดงเข้มทั้งทวีปก็แสดงว่ามีการสะสมผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนในเอเชียครับมีสีแดงอ่อนแอฟริกาสีแดงอ่อนออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีสีแดงอ่อนครับในเอเชียก็จะสลับด้วยบางประเทศที่มีสีแดงเข้มเช่นอินเดียนะครับอิหร่านนะครับ ในแอฟริกาก็สลับด้วยสีแดงเข้มบางประเทศเช่นแอฟริกาใต้ นะครับส่วนในนิวซีแลนด์ในออสเตรเลียครับ ไม่มีสีแดงเข้มเลยนะครับแสดงมีการสะสมผู้ป่วยไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ ประเทศที่มีการสะสมผู้ป่วยจำนวนมากก็คืออยู่ใน ทวีปอเมริกาและในยุโรปนะครับ มาดูอีกภาพหนึ่งครับ ภาพที่แสดงถึงการแพร่ระบาดในแต่ละวันอันนี้จะแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเป็นการแพร่ระบาดในแต่ละวันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับมาดูในแผนที่สีเหลืองครับ ส่วนที่แสดงว่าเป็นสีแดงเข้มมีการแพร่ระบาดแต่ละวันจำนวนมากสีแดงสีส้มแพร่ระบาดแต่ละวันปานกลางสีเหลืองแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยนะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดิมสีแดงเข้มวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีส้มกำลังจะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนยุโรปครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีเหลืองนะครับจะมีบางประเทศที่ยังเป็นสีแดงสีส้มเช่นอังกฤษหรือรัสเซียครับนะครับ ส่วน ทวีปเอเชีย แอฟริกาและ ออสเตรเลียนะครับก็จะมักจะเป็นสีเหลืองซึ่งมีผู้ที่ติดเชื้อแต่ละวันไม่มากก็จะมีสลับบางประเทศเช่นอินเดียอินโดนีเซียอิหร่านนะครับ ในแอฟริกาก็จะมีสลับเป็นสีส้มเช่นประเทศแอฟริกาใต้นะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์จะไม่มีสี แดงหรือสีส้มเลยซึ่งมีแต่สีเหลืองอย่างเดียวแสดงว่ามีการแพร่ระบาดแต่ละวันเป็นจำนวนน้อยนะครับ ที่เห็นชัดเจนมากคือ ทวีปอเมริกาใต้ครับมีสีแดงเข้มแล้วก็สีแดงสดแล้วก็สีส้มนะครับก็แสดงว่ายังมีการแพร่ระบาด อย่างรุนแรงแล้วก็ปานกลางอยู่ตลอดเวลานะครับ ในวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 327,000 กว่ารายนะครับตัวเลขวันนี้ก็กลายเป็นตัวเลข กลางที่พบตั้งสัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์นี้นะครับ มักจะไม่มากกว่า 400,000 คนนะครับแสดงว่าการแพร่ระบาดในโลกนี้ลดลงครับ ที่มาดูครับในดู10ประเทศแรกที่มีการติดเชื้อ มากที่สุดนะครับ ก็คือการสะสมผู้ที่ติดเชื้อก็จะตรงกับ แผนที่สีแดงเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะพบว่านะครับ10อันดับแรกนะครับ อันดับที่1คือสหรัฐอเมริกาครับมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น30ล้านกว่าคน34ล้าน5แสนคนครับอันดับที่2คืออินเดียครับ เพิ่มขึ้นมาจาก20ล้านเป็น30ล้านนะครับอินเดียมี30ล้าน5แสนคนครับ อันดับ3บราซิลครับอยู่ในระดับประมาณ10ล้านมี18ล้าน7แสนคนนะครับ จากระดับ4ถึง10นะครับจะมากกว่า1ล้านแต่น้อยกว่า10ล้านครับ อันดับ4คือฝรั่งเศสครับมี5,700,000 คนนะครับ5รัสเซียมี5,600,000 คน6ตุรกีมี5,400,000 คน7อังกฤษ4,900,000 คน8อาร์เจนตินา4,500,000 คน9โคลัมเบีย4,300,000 คน10อิตาลีครับ4,200,000 คนนะครับ10อันดับนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับมาดูต่อไปครับอีกภาพหนึ่งคือภาพที่มีการแพร่ระบาดแต่ละวันนี้จะเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยตลอดเวลาแทบทุกวันนะครับ ก็จะเห็นครับจะตรงกับแผนที่สีเหลืองเมื่อสักครู่นี้นะครับมาดู10อันดับแรกครับอันดับที่1คืออินเดียครับวันนี้เนื่องจากบราซิล เป็นต้นสัปดาห์รายงานมาน้อยนะครับเพราะอันดับแรกคือเป็น อินเดียครับอินเดียก็ระดับเดิมครับประมาณ 40,000 คนต่อวันนะครับอันดับที่2คือบราซิลครับวันนี้ รายงานมา 27,000 คนต่อวันนะครับอันดับที่3ครับกลายเป็นอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นชาติเดียวของอาเซียนที่ ขึ้นมาถึงอันดับ3ของโลกมีผู้ติดเชื้อ 27,000 คนต่อวันนะครับซึ่งขณะนี้หลายประเทศได้มีการแพร่ระบาดลดลงมาแล้วยกเว้นแต่ประเทศในเอเชียกับในอเมริกาใต้นะครับ อันดับที่4ครับโคลัมเบียครับเป็นอเมริกาใต้ที่ยังพุ่งขึ้นมาแต่ยังไม่ลงนะครับอันดับที่5รัสเซียครับรัสเซียกลับมีการเพิ่มบาทขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ 25,000 คนต่อ1วันนะครับอันดับที่6ครับอังกฤษครับ2ชาตินี้ครับอังกฤษและรัสเซียนะครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นจากสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าครับอังกฤษก็น้อยกว่ารัสเซียเล็กน้อย 24,000 คนต่อวันครับ ส่วนอันดับที่7ครับคือแอฟริกาใต้แอฟริกาใต้เช่นเดียวกันครับมีสายพันธุ์เดลต้าทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่7ของโลกนะครับวันนี้ 16,000 คนต่อวันครับ อันดับที่8ครับอิหร่านอยู่ในขาลงครับ9อาร์เจนตินาเช่นเดียวกันครับอยู่ในขาลง10บังคลาเทศจะเห็นว่าบังคลาเทศที่โผล่ขึ้นมาเป็นอันดับ10ก็มีการแพร่ระบาดมากมากขึ้นนะครับแต่วันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 8,000 คนต่อ1วันนะครับมาดูกันต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าทั้งโลกครับมีการแพร่ระบาดที่เปลี่ยนแปลงนะครับ มามากกันแพร่ระบาดกันมากที่เอเชีย แล้วก็อเมริกาใต้นะครับมาดูให้เห็นชัดๆเลยครับจาก ในแต่ละทวีปนะครับ10อันดับแรกของแต่ละทวีปมาดูนะครับจะเห็นว่า ในทวีปยุโรปครับมีเพียง2ชาติเท่านั้นคืออังกฤษกับรัสเซียครับซึ่งยังคงมีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับ ส่วนในเอเชียครับเอเชียวันนี้มีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับก็มี4ประเทศด้วยกันคืออินเดียอินโดนีเซียอิหร่านและบังคลาเทศจะเห็นว่าบังคลาเทศนี่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาโผล่ขึ้นมานะครับเป็น อันดับสุดท้ายใน10อันดับของโลกครับนะครับก็มีการแพร่ระบาดส่วนในทวีปอเมริกาครับอเมริกาก็ตกลงไปแล้วนะครับเวลานี้ทวีปอเมริกาไม่มีการแพร่ระบาดติด1ใน10ของโลกเลยนะครับสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็คือแพร่ระบาดลดลงไปเยอะมากครับเป็นอันดับที่18นะครับมาดูต่อครับในลาตินอเมริกาครับอเมริกาใต้นะครับแน่นอนเลยครับประเทศที่มีการแพร่ระบาดมากเหมือนเดิมครับคือบราซิลอาร์เจนตินาและโคลัมเบียนะครับ ส่วนในแอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับเหมือนที่ข้างๆกันก่อนคือแอฟริกาใต้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทั้งโลกเปลี่ยนนะครับมาดูในเอเชียครับเอเชียมาเริ่มด้วยอิสราเอลก่อนนะครับอิสราเอลวันนี้ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเป็น300กว่ารายนะครับแต่ว่าการตายเขาไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในประเทศที่มีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย จะมีการ แพร่ระบาดมากในกลุ่มคนที่ไม่ฉีดวัคซีน คนที่ฉีดวัคซีนแล้วจะไม่มีการรุนแรงเลยนะครับ เช่นอิสราเอลนี้จะเห็นตัวเลขเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนจีนครับวันนี้ดีขึ้นครับ แพร่ระบาดเพียง 14 คนเท่านั้นนะครับ ในเอเชียตะวันออกนะครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงนะครับ ก็ดีขึ้นเป็นลำดับครับ ญี่ปุ่นวันนี้ก็ระดับเดิมครับประมาณเหลือ ประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ก็ ประมาณ 700 กว่าคนนะครับ ฮ่องกงขณะนี้ เหลือ 3 คนเท่านั้นต่อวันครับ ส่วนในอาเซียนครับ อินโดนีเซียยังเป็นประเทศที่มีการระบาดหนักมากนะครับ เที่ยวนี้เรียนให้ทราบแล้วอันดับ 3 ของโลกมีผู้ติดเชื้อ 27,000 คนต่อ 1 วันนะครับ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ประเทศไทยครับ มีตัวเลขที่สูงนะครับ ฟิลิปปินส์วันนี้ 5,900 กว่าคนต่อ 1 วันนะครับ มาเลเซียวันนี้ 4-6,000 กว่าคนนะครับ ประเทศไทยก็ใกล้เคียงกันครับ 5,000 กว่าคน เพราะฉะนั้น 3 ประเทศนี้ครับ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ไทยพอๆกันเลยในขณะนี้นะครับ ส่วนเวียดนามนะครับไม่ใช่เวียดนามครับ เมียนมาครับ เมียนมาขณะนี้ก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับ จาก 1,000 วันนี้เป็น 2,300 คนต่อวันแล้วนะครับ สิงคโปร์ครับคุมได้เป็นอย่างดีครับเหลือเพียง 11 คนเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเวียดนามครับ เวียดนามซึ่งแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับ เกือบ 1,000 คนแล้ว 890 คนต่อวันนะครับ ส่วนลาวกัมพูชาก็ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ประเทศลาวมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับวันนี้ 31 คนต่อวันนะครับ กัมพูชาวันนี้เกือบ 1,000 คนครับ 993 คนนะครับ ส่วนในออสเตรเลียครับ ออสเตรเลียขณะนี้มีการแพร่ระบาดสายพันธุ์กลายพันธุ์ต้องปิดเมือง วันนี้มีการแพร่ระบาด 23 คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ส่วนนิวซีแลนด์ครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดเพียง 9 คนครับ จะมีประเทศนึงครับคือไต้หวันครับ ไต้หวันก็ไม่น้อยหน้าครับ มีการแพร่ระบาดแต่ตัวเลขดีขึ้นครับ วันนี้เหลือเพียง 39 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเอเชียมีหลากหลายนะครับ แล้วก็ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ประชาชนบราซิลขณะนี้ประท้วงประธานาธิบดีบาโซนาโรนะครับ ประท้วงทั่วประเทศด้วยนะครับ เรื่องการบริหารงาน COVID-19 ที่ผิดพลาดทำให้มีการฉีดวัคซีนช้า ประชาชนบราซิลตายเป็นจำนวนมากครับนะครับ ก็ในวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับ มีการประท้วงทั่วประเทศบราซิลนะครับ ประท้วงเมืองต่างๆ 40 เมืองทั่วประเทศครับ เนื่องจากว่ามีการบริหารงานผิดพลาดทำให้ประชาชนตายเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีการฉีดวัคซีนล่าช้า แล้วก็มีการคอร์รัปชันการจัดหาวัคซีนด้วยนะครับ การประท้วงนี้ครับ ก่อนหน้านี้มีมาก่อนแล้วเป็นระยะระยะนะครับ คือประชาชนไม่พอใจที่ประธานาธิบดี ทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับ คราวที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วมีการประท้วงกันหลายๆเมืองเช่นเดียวกันครับนะครับ เนื่องจากว่าทุกคนไม่พอใจการบริหารงานของประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็ขอให้มีการฉีดวัคซีนให้มากขึ้นด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันครับฝ่ายค้านและสหภาพแรงงานได้กล่าวหาประธานาธิบดีว่าไม่กระตือรือร้น ไม่ใส่ใจในผลเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับทำให้มีผู้ล้มตายเป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลก็ไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งประธานาธิบดีท่านก็ต่อต้านการล็อกดาวน์นะครับ เพราะอ้างว่าทำให้ผลเสียเศรษฐกิจมากกว่า มากกว่าเป็น COVID-19 ซะอีกนะครับแล้วรวมทั้งผู้บริการสถาบันบูตันตันครับซึ่งทำการวิจัยวัคซีนร่วมกับ Sinovac ครับนะครับ ได้ฟ้องต่อคณะกรรมการสภาสูงครับเรื่องที่มีการฉีดวัคซีนล่าช้านะครับเพราะเรื่องนี้ถ้าไม่ช้าที่ประธานาธิบดีนะครับบราซิลจะเป็นประเทศแรกของโลกที่ได้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับแต่ท่านประธานาธิบดีไม่เห็นด้วยกับการซื้อวัคซีนจากจีนนะครับแล้วก็ทางบริษัท Pfizer ครับก็ได้มีการให้การกับสภาสูงเช่นเดียวกันว่าประธานาธิบดีไม่ตอบรับ กับบริษัทนะครับที่บริษัทจะส่งมอบวัคซีนให้ 1.5 ล้านโดสเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับนะครับก็เป็นที่ทราบกันว่าท่านประธานาธิบดีของบราซิลท่านนี้นะครับไม่เชื่อเรื่องวัคซีนและคิดเหมือนกับท่านประธานาธิบดีทรัมป์ว่าโควิดเหมือนกับเป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วเชื้อก็ไม่ ยา ท่านประธานาธิบดีนิยมยาที่ไม่รับรองนะครับเช่นคลอโรควินเหมือนกับที่ประธานาธิบดีทรัมป์ เหมือนกันเปียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับขณะนี้นะครับมาปะทุด้วยเรื่องของการคอร์รัปชันที่เกิดจากการซื้อวัคซีนจากอินเดียนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้ร้องต่อประธานาธิบดีว่ามีการตุกติกในเรื่องการจัดหาวัคซีนจากอินเดียครับแต่ประธานาธิบดีกลับเพิกเฉยและกล่าวว่ามีการทำเอกสารเท็จนะครับเจ้าหน้าที่จึงไปฟ้องร้องต่อสภาสูงครับสภาสูงก็นำเรื่องนี้มาพิจารณาและสอบสวนครับจึงมีการ ปะทุแล้วก็ ประท้วงกันทั่วประเทศครับเพราะฉะนั้นบราซิลวันนี้สาเหตุที่มีการแพร่ระบาดมากเพราะนโยบายที่ผิดพลาดของประธานาธิบดีและมีการฉีดวัคซีนช้านี่เองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปสถานการณ์รอบโลกได้โดยจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาครับดีขึ้นเป็นลำดับมีผู้ติดเชื้อใหม่เที่ยวนี้เพียง 4,000 คนต่อวันเท่านั้นนะครับน้อยกว่าประเทศไทยซะอีกอินโดนีเซียครับมีการระบาดมากขึ้นเรื่อยๆมาเป็นอันดับ3ของโลกรองจากบราซิลแล้วนะครับบราซิลมีการระบาดหนักครับเพราะมีการฉีดวัคซีนช้าติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ